สวัสดีพี่น้องมือนี่ วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยสิมาหว่านหญ้า พื้นที่แป้งนี่มัน มันหว่านบ่ได้พี่น้องแต่ก่อนมันแฉะไถไว้หลายรอบแล้ว ไถไว้หลายรอบก็เลย มัน ก็เลยมา ปั่นไว้เลยปั่นหว่านเลยพี่น้อง เพราะว่าแถวนั้นมันเป็นน้ำ พุ่นฟังติดติดถ่ายสะมันเป็นน้ำ ก็สิหว่านให้มันต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมีไงสำรวจสิสาธิตให้เบิ่งเด้อพี่น้อง วิธีหว่าน ก็หว่านจั่งซี้แหละพี่น้อง หญ้าแพงโกล่าหว่านบ่ยาก ไงสำรวยถือกล่องนำ เดี๋ยวสิตั้งกล่องไว้จักแป๊บ เลยพี่น้อง
แล้วมันแค่รถเลย
นี่ในกระเป๋าหน่อย หยังลืมหยัง
โต๊ะดึงเครื่อง เตา น้ำหมักไส้ ใช่
หญ้าก็ตัดไว้แต่ มื้อวาน ตัดให้งัวงัวกินบ่หมดพี่น้อง ต้องไปเอาหญ้านำรถ กะสิหว่านประมาณนี้พี่น้อง มันเหลื่อมตาเนาะแม่ใหญ่สำรวยบ่เห็นหู กะสิหว่านประมาณนี้ล่ะกะ บ่เห็นหอนหูกลับกล่องพี่น้องเอ้ยสายตาข่อยแหม สิหว่านให้เต็มไปหอดหมองขาดไว้นั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็สิปั่น แต่ว่าเดือนนี้มันเป็นเดือน เดือนตุลาต่อเดือนพฤศจิกาได้พี่น้อง ผลก็สิหมดไปหนาแต่ก็บ่ต้องย้าน เพราะว่าแม่ใหญ่สำรวยมีสระหน่วยนี่ แล้วก็สิจกบองนี้อีก สิมีโครงการมาจกให้อีกไร่หนึ่งพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยสิเฮ็ดสระไว้หลายๆ สิปลูกหญ้าไว้ถ้าปลูก ไว้ถ้าใส่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเนาะ กะ แม่ใหญ่สำรวยก็สาธิตให้เบิ่ง ประมาณนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ผู้ว่าเดชเล่า เล่าปั่นแม่ใหญ่สำรวยสิ สิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบเนาะพี่น้องแต่ว่าแม่ใหญ่สำรวยก็เคยถ่ายให้เบิ่งรอบนึงแล้วแหละพี่น้อง กะบอกพี่น้องคนใดเพื่อคนใหม่ๆแฟนคลับใหม่ๆเพิ่นสนใจอยากอยากเฮ็ดตามเนาะพี่น้องเนาะบอกเป็นวิทยาทานเนาะ หว่านไป หว่านนี่ที่แรกนี่แป้งนี่นี่หว่านนี่มันบ่ค่อยเกิดได้พี่น้องนี่ มันแรงช่วงนั้นแรงแห้งบ่ค่อยเกิดแต่เดี๋ยวนี้นี่เกิดหลายเหรอ พี่น้องบ่ต้องตกใจบ่ต้องเสียใจเลยคันหว่านหญ้าแพงโกลานี่บ่มีผิดหวัง ที่แรกบ่เกิดบ่ต้องตกใจตัดพอสองเทื่อสามเทื่อนี่นะตึ๊บ กะคลิปนี้แม่ใหญ่สำรวยกะ ขอไล่ไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้า เมียสำรวยกะ ตัดต่อก็ยังบ่เป็นอยู่พี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาสิเฮ็ดเอา เฮ็ดแล้วก็จำบ่ได้ความจำสั้น เมียสำรวยเป็นโรคเครียดความจำสั้น กะ ฝาก ขอบคุณแฟนคลับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ทางไกลทางใกล้ทั่วประเทศทั่วโลก ทางประเทศนอกทางใต้ทางเหนือทางลาวทางทุก ทุกที่ทุกทางนั่นละที่เขามาเบิ่งแม่ใหญ่สำรวยเนาะพี่น้องเนาะก็ขอกราบขอบพระคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์แม่ใหญ่สำรวยนำเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีความสุขสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ